เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมแสงสุขเอี่ยม โรงพยาบาลนครท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาคร
วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะให้กับ
นายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่าน
อธิบดีกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข
ลงนามความร่วมมือในการพัฒนาระบบพิสูจน์อัตลักษณ์ลงทะเบียนระบุตัวตนให้กับผู้แห่งชาติปฏิบัติการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเกียรติและสักขีพยานในการลงนามบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญผู้ลงนามจากทุกหน่วยงานคนที่ไม่มีเอกสารประจำตัวในประเทศไทยค่ะ
และดอกเตอร์ชัย วุฒิวิวัฒน์ชัย ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือเนคเทค ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ การพัฒนาเทคโนโลยีระบุตัวตนของบุคคลที่ไม่มีเอกสารประจำตัวในประเทศไทย เพื่อการสาธารณสุขและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ส่งเสริมให้มีการประยุกต์ใช้งานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรม
เรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านถ่ายภาพร่วมกัน
กับงานด้านสาธารณสุข ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนในประเทศ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ดียิ่งขึ้นต่อไป
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในความร่วมมือระหว่างสามหน่วยงานที่เกิดขึ้น ในวันนี้
นายเตช บุนนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยกล่าวว่า
ในนามของสภากาชาดไทย
ปัจจุบันประเทศไทยมีแรงงานข้ามชาติที่ขึ้นทะเบียนและมีเอกสารประจำตนประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคน แต่ยังมีบุคคลที่ไม่มีเอกสารระบุตัวตนจำนวนหนึ่งที่อาศัยในประเทศไทย ได้แก่ แรงงานที่เข้ามาโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียน ประชากรกลุ่มชาติพันธุ์ ผู้หนีภัยการสู้รบตามแนวชายแดน ตลอดจนกลุ่มคนไร้บ้านอีกด้วยเมื่อเกิดการเจ็บป่วยด้วยโรคที่ต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องหรือต้องรับวัคซีนป้องกันโรค
เทคโนโลยีระบุตัวตน ของผู้
บุคคลผู้ไม่มีเอกสารระบุตัวตนเหล่านี้ เป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้น้อย ส่งผลให้การควบคุมและป้องกันโรคทำได้ยาก และอาจมีผลกระทบต่อประชาชนไทย เมื่อเกิดภัยพิบัติหรือโรคระบาด มักจะมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมากบุคคลกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่มีชื่อหรือข้อมูลในฐานข้อมูล ทำให้ไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึง การร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยพัฒนาเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมชีวมิติ ระบบการจดจำลายม่านตา และการจดจำใบหน้า Iris and Face Recognition โดยใช้ชื่อว่าระบบ Thai Red Cross Biometric Authentication System หรือ ที อาร์ ซี บี เอ เอส มาใช้เป็นระบบการลงทะเบียนและยืนยันตัวตน เพื่อสร้างมาตรฐานการเก็บข้อมูลอัตลักษณ์ที่แม่นยำ มีคุณภาพในระดับประเทศ เพื่อสนับสนุนระบบบริการสาธารณสุขในการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรค ในบุคคลที่ไม่มีเอกสารประจำตัว ตลอดจนเพื่อยกระดับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอื่นอีกด้วย สภากาชาดไทย นอกจากเป็นหน่วยงานร่วมพัฒนาระบบเทคโนโลยี ที อาร์ ซี บี เอ เอส แล้ว ยังยินดีสนับสนุนเชิงนโยบาย และในระยะแรก ยินดีสนับสนุน กล้องถ่ายภาพม่านตาและใบหน้า วัสดุอุปกรณ์ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ชุด ให้กรมควบคุมโรคนำไปใช้ใน ห้า จังหวัดนำร่อง และบุคลากรอื่นๆที่จำเป็น เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการยกระดับบริการด้านสาธารณสุข และการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี แก่ทุกคนที่อาศัยในประเทศไทยต่อไป